สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Thai Overseas Channel by Madam สกุณาค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สนามที่สองของทริปนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่าเราวันนี้เราเล่นที่สนามไหนสนามอะไรนะคะ เราอยากจะมาทำให้ทุกคนดูก่อนว่า การที่คุณจะเล่นกอล์ฟที่ UK นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกอตแลนด์ อังกฤษ Northern Ireland หรือว่าเวลส์นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีใน golf bag นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีจำเป็นต้องมีทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูว่าต้องมีอะไรบ้าง เพราะว่าที่นี่นะคะ UK อากาศสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมาดูกันว่าเรามีอะไรในกระในกระเป๋าบ้างนะคะ ใน golf bag บ้าง นอกจากคลับแล้วนะคะอื่นๆมีอะไรคลับนี่เราค่อยทำทีหลังเนาะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะให้ทุกคนดูก่อนว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะสำหรับคนที่เล่นกอล์ฟที่ UK นะคะ อันดับแรกก็นี่เลยค่ะ ร่ม ร่มอันนี้ไม่ใช่สำหรับกันแดดนะคะ ร่มอันนี้สำหรับกันฝน <laughs> UK ใช้สำหรับกันฝนส่วนที่ประเทศไทยอาจจะใช้สำหรับกันแดดนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะจะเปิดให้ดูว่าเรามีอะไรอีกนะคะ ทุกคนอ่ะมาดูกัน เห็นเล็กๆอย่างนี้จุยิ่งกว่ากระเป๋าโดราเอมอนนะคะ จะบอกให้ อ่ะนี่คือสิ่งที่ต้องมีนะคะอันนี้คือสำหรับทำให้เอ่ออันเนี้ยเขาปิดที่หูนะคะ เหมือน headband อ่ะคือมันจะทำให้เอ่ออุ่นที่หูนะคะ อันนี้จำเป็นต้องมีค่ะ แล้วอันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือ อันนี้สำหรับที่คอนะคะ จะดูว่ามันจะอุ่นมากแบบนี้นะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่สามารถจากลมสำหรับแดดออกและสามารถเปลี่ยนเป็นลมแรงแล้วก็เย็นทันทีนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดมันก็จะเย็นมาก เพราะฉะนั้นอันนี้คือต้องมีอยู่เสมอในกระเป๋านะคะ นอกจากนั้นก็ต้องมี woolly hat ค่ะ <laughs> นี่เลยเพราะว่าพอมันเย็นทุกคนมันจำเป็นมากนะคะ ที่จะต้องใส่เพื่อให้อุ่นนะคะ ให้หูแล้วก็หัวอุ่นเอาไว้คือดีที่สุดค่ะ แล้วก็คอด้วยนะคะ นอกจากนั้นเอาขออนุญาตวางนะคะ ขออนุญาตวางตรงนี้ <laughs> นอกจากนั้นมาดูต่อ นี่คืออีกหนึ่งแจ็คเก็ตค่ะ อันนี้เป็นเหมือน puff jacket เนาะเป็นขนเป็ดขนไก่อะไรข้างในนี่แหละ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าเวลาฝนไม่ตกแต่ลมแรงแบบนี้นะคะทุกคน โดยเฉพาะถ้าคุณไปเล่นที่ links course นะคะ โอกาสที่คุณจะมีลมแรงแล้วก็อากาศเย็นค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นอันนี้กันลมกันกันเออกันเย็นนะคะ นอกจากอันนี้แล้วมีอีก <laughs> อย่างที่บอกอากาศสามารถเปลี่ยนได้ สี่ ฤดู in one day นะคะ ใน หนึ่ง วัน เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ อันนี้เป็น rain jacket นะคะ อันนี้สำหรับกันฝน เผื่อฝนตกนะคะ แล้วก็หมวกกันฝน <laughs> หมวกกันฝนสำหรับยังยังไม่หมดค่ะ ดูเล็กๆ small นะ but it's big <laughs> อันนี้ก็เป็นกางเกง <laughs> กางเกงสำหรับกันฝนเหมือนกันนะทุกคน นอกจากนั้น <laughs> หมดแล้ว <laughs> กางเกงอันนี้ชุดสำหรับกันฝนพูดง่ายๆนะคะ เอาใส่กลับไปเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าอะไรมันจะจุขนาดนั้นนะคะ ใส่กลับไปมีคนเดินมาก็เขินๆนิดหน่อยนะทุกคน <laughs> เขาคงมองว่าเอ้นี่บ้าหรือเปล่าทำอะไรอยู่ตรงนั้น อ่ะนี่นะคะเห็นไหมจุเริ่มนี้เนื่องจากว่ามันเป็นแจ็คเก็ตที่ใหญ่ แต่ว่ามันเป็นเหมือนขนเป็ดข้างในอะค่ะ น้ำมูกไหล <laughs> เหมือนขนเป็ดข้างในเนาะมันม้วนได้แล้วก็ เห็นไหมคะ จุจุมากยัง <laughs> สำหรับคอสำหรับหมวกสำหรับหู จุไหมจุเห็นไหม ปิดซิป ยังค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ย เรามี towel แค่อันเดียวไม่พอนะ เราต้องมีอันเล็กๆ spare ไว้ เผื่อว่า <laughs> อันนี้มันเปียกมากจนเอาไม่อยู่อันนี้ไว้เช็ดบอลมั่งเช็ดอะไรมั่งนะคะ ยังยังไม่หมด อันนี้ <laughs> นี่คือ hand warmer ค่ะ อันนี้ก็ต้องมีนะคะทุกคน อันนี้เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ ชาร์จได้ค่ะ มีสายชาร์จ อันนึงก็ใช้ได้ประมาณนั่นแหละกอล์ฟหนึ่งราวนะคะ ถ้าชาร์จแบบเต็มๆเนาะ เราก็จะมีสองอันค่ะ จริงๆเราจะมี จริงๆเราจะมีสำหรับมือนะคะ ใส่ตรงนี้แล้วเราเอาอันเนี้ยใส่ในถุงมือนะคะ ไม่ไม่ได้เอามาอยู่ในรถ <laughs> นะคะ อันนี้เรามี hand warmer สองอันเหมือนกันนะคะ เป็น hand warmer เหมือนกัน และที่สำคัญ เอ่อ ทิชชู่อะไรก็ต้องมี แล้วก็เขาเรียกอะไร spare glove glove นะคะ ถุงมือก็ต้องมีเผื่อไว้ เพราะว่าถ้าฝนตกอ่ะ มันก็จะเล่นยากนะคะ มันจะมีถุงมือสำหรับเวลาฝนตก แบบนี้ค่ะ พอมันเปียก มันก็จะ grip ได้ยิ่ง grip ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องมีอยู่ในกระเป๋าถ้ามาเล่นกอล์ฟที่ UK นะคะ ต้องเตรียมพร้อมสำหรับสภาพอากาศค่ะ ค่ะก็นี่แหละที่บอกว่าการเล่นกอล์ฟที่นี่นะคะ เราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอ อย่างวันนี้นี่ก็คือใส่แบบเป็น thermo นะคะ เป็นอุณหภูมิ เพราะว่าวันนี้คือ สิบสี่ องศา แต่ว่าลมค่อนข้างแรง แล้วก็ลมเนี่ยมันมาจากทางทิศเหนือ เพราะฉะนั้นมันก็จะเย็นนะคะ เราก็จะมี ใส่ thermo แล้วก็ใส่ นี่เป็นวูลนะคะ เป็นเสื้อ jumper แบบวูลแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ไอตัว puff jacket นั้นเพื่อที่จะให้อุ่นนะคะอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวันนี้เราเล่นที่สนามอะไร อันนี้คือแยกเป็นหนึ่งวิดีโอนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอถัดไปไปดูกันว่าตอนนี้เราอยู่ที่สนามอะไรที่แน่ๆ อยู่ที่ลิเวอร์พูลค่ะ ไปค่ะทุกคน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ ไปกันค่ะ